Vlog หนึ่งวันของเราทำอะไรบ้างไปดูกันเลย ตื่นเช้ามานะคะ เราก็ต้องปั่นจักรยานออกไปหน้าปากซอยค่ะ ไปขึ้นรถเมล์กันค่ะเริ่มเลย ขึ้นรถเมล์ค่ะ สายหกค่ะ นั่งจนตูดแฉะไปเลยค่ะ Oh my gosh นั่งไกลเวอร์ จากนั้นก็ค่ะเราก็ลงที่วัดเชตุพนค่ะ ลัดล้อไปตรงมิวเซียมสยามก็ถึงแล้วค่ะวิทยาลัยของเราเลิศมาก ขึ้นเรือเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็รอครูมาสอนค่ะ ครูยังไม่มาเลยค่ะว้าว ครูมาก็เรียนฉ่ำเลยค่ะ Oh my gosh ตั้งใจเรียนมากค่ะว้าว เรียนเสร็จแล้วเราไปหาอะไรกินกันค่ะสาว หิวมาก วันนี้นะคะ กินก๋วยเตี๋ยวกันเถอะค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ไปอยู่คนเดียวค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้แปลว่าอยู่คนเดียว
Oh my gosh ได้แล้วค่ะไปนั่งหาที่อีทกันเถอะ น่ากินมาก Oh my gosh
นี่เราจะมาสอนการมารยาทพึ่งเราจะมาสอนมารยาทในการรับประทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เพื่อนเรา
คือเรามีช้อนและส้อมนะคะ ตอนนี้นะคะ เราไม่ใช้ค่ะ เราใช้ตะเกียบในการรับประทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ
นะคะ เพื่อนเราก็นั่นแหละ
ไม่เต็มค่ะ
นี่นะคะน่าอีทไหม อร่อยมาก
กินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้แปล
เอามะม่วงเพื่อนมากินค่ะ เพื่อนที่บอกว่ามะม่วงไม่เปรี้ยวเลยค่ะ มาลองกินกันค่ะ โอ้โห ไม่เปรี้ยวเลยค่ะ ขึ้นเรียนกันค่ะรอรอเรียนฉ่ำต่อค่ะ จากนั้นเพื่อนเราก็แย่งโทรศัพท์เราไปถ่ายค่ะ ตอนเย็นนะคะ ก่อนกลับบ้านต้องซ้อมพูดอ่ะเธอเหนื่อย กลับบ้านกันค่ะฉ่ำกลับบ้านค่ะ นั่งรถแปดสองกลับบ้านค่ะ เพราะว่ามันไม่มีเงินแล้วค่ะถูกค่ะ บ๊ายบายจบ vlog ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ